สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้บ่าวบรรลุ ตากแดด พาเข้ามาในบ้านครับ มาพ้องานเพิ่น ตักบาตร เรือนบ่ เตรียมงานตักบาตรมื้ออื่นครับ
มาสิไปเอาผลไม้มา
ฝาก
ไหนล่ะ
นี่ครับพามาเมือง หมู่ผู้เฒ่าเพิ่นสิเตรียม ของไว้ อันนี้ เฮ็ด พาขวัญ พาขวัญบ่นี่ หลังจาก ห่อข้าวต้มแล้วเพิ่นก็กินข้าว
นะมันจะแม่นไล่สดเนาะ
สวัสดีครับบ่แม่น ลง YouTube
เกษียณเด้อค่ะงานเกษียณผู้ใหญ่คิดเด้อ
โอ้ขวดเบียร์
เตรียมงานเกษียณเนาะ
ฝากด้วยครับช่องบ่าวบรรลุตากแดด
โอ้
เตรียม
อะไรอย่างนี้เนี่ย
อืม ฝากช่องฝากช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยครับเด้อ กดเข้าไปช่อง YouTube เพิ่นพากันเฮ็ด พาขวัญครับ แล้วไปก่อน เอาไปใส่ไปนี่แล้วหมดแล้ว
ใช่แล้ว ยังหยาค่ากับย่อ
โอ้ยจะใครข่อยเอามานำซะ
หยาค่า
กับย่อ ฝากเลยนะครับ บ่าวบรรลุ
โหลน โหลนเจ้าเสี่ยง
สวัสดีครับ
คันลุตากแดดเขาบ่ฮู้นะครับ คันลุโหลน โหลนเหลน
บ่าวบรรลุ ปาดแนวกินเป็นตาแซ่บครับเพิ่น หามาสู่กิน ข้าวปุ้นก็มี
ปลาบุละสองจานแซ่บครับ มาเดี๋ยวว่า
นี่ครับบรรยากาศ เตรียมงานตั้ง เกษียณให้
เพิ่นก็เพิ่นหมดวาระ
โอ้
หมดวาระผู้ใหญ่บ้าน
เกษียณผู้ใหญ่บ้านครับ
หมู่สิบสองตากแดดหัวโทน
พอดีบ่าวบรรลุมาพ้อพอดี
พอดีบ่าวบรรลุ
เก็บผ้ามาฝากกับ
หวานรู้หวาน
ขอบคุณครับ
มึงเฮ็ดหยังก่อนลูกเรียนกูบ่ได้เบิ่งนำจักเที่ย
เข้าช่อง YouTube เสร็จตัวเนาะ เข้าช่อง YouTube บ่าวบรรลุตากแดด
ครับสาวอัญชลี ช่องน้องบัว
<laughs>
บ่ขาดจักเที่ยอัญชลีเลย เนี่ย ยังน้อยเพิ่นก็ยัง ยังน้อยเพิ่นก็ยังอ่อนเนาะ
ครบไป
ฮะ
เดี๋ยวอย่าง
เหลือตัวหมู กับต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
แล้วก่อน
ให้มันเต็มเวลาก่อน
อ่า เอา
จะเรียกว่าเอา
ครับ
เฮ็ดยากบ่
เฮ็ดยากบ่ครับ
เฮ็ดเฮ็ดผ้าขวัญบ่ เป็นเฮ็ดผ้าขวัญ
ครับ คนจะภาคคนเหรอครับ
ของเพิ่นเอิ้น
โอ้
จะงามโอ้ยกลัวมันเกลียดเฮ็ดบ้านไง
อันนี้เนี่ยภาคคนเหรอครับได้ไหม ภาคคนเหรอครับ
เฮ็ดยากอยู่ฝีมือเพิ่นมันจังแน่นอน
มื้ออื่นเพิ่นก็สิ สู่ขวัญเกษียณผู้ใหญ่บ้านบ่นี่
ผู้ใหญ่จิตเกษียณ
หมู่สิบสอง
เฮ็ดค่ะ มื้อนึงก็เฮ็ดขันบักเบ็ดมื้อนึงก็เฮ็ดผ้าขวัญ ห่อข้าวต้มแล้วก็เลยกินข้าวแม่ค่ะ เอาเด้อค่ะนี่เด้อกันมาพ่อ เดี๋ยวนั่นหมดไป เอาเดี๋ยว เอา
ลูกพี่ลูกพี่มันได้จักนาทีแล้ว
ครับ ห้า
โอ้ยจะได้ ต้มข้าวต้ม คุณครูเป็นเอาน้ำมาใส่ ปลาจะได้เต็มได้ มันแม่ครัวเอิ้นมาเมือง ปาด
อันนี้คือน้ำยากะทิวางไป
จะได้เป็นตาแซ่บแท้
น้ำข้าวปุ้นไม่ให้ไอ้รุดลงนะ
บ่เหลือพี่น้องเอ้ยนี่
เอาบ่แม่
น้ำข้าวปุ้น
ว่าเหลือกินมาพ่อวันนี้
แซ่บ
ต่อไป ไฟมันก็จะมาบ่ขึ้นบ่ขึ้นเลย
โอ้ยกวด บ่ได้กวดกวด บ่กวดเบียร์บ่ได้ เอาเบียร์ลงอย่าบาดนี่
เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้เพื่อนเรื่องว่านี่บ่มีน้ำยา
กด นี่ครับ นี่
จะตั้งทางว่างหมดเลย ขอขอสีดังแน่กับพี่ตะวา
ขอบคุณครับ ข้าเมืองบรรยากาศ
โอ้บริษัทเดียวกันเลยเฮ้านี่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ฮะ โอ้
อีกเดี๋ยวนะพี่
หก
แม่นไล่เรียงหยังมื้อนี้
บ่าวบรรลุเข้ามาในบ้านมาพองานพอดี
โอ้
มันบ่ได้ เดี๋ยวสิเว้าฟัง
ไปขึ้นมาห้องเจ้าไปเลย
ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อคลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้แหละครับ
เอามาเบิ่งแหน่กันน่ะลูก
สวัสดีครับ
บ่กูเบิ่งจักเที่ยมึง